เดี๋ยวพอพัดวางข้างล่างแล้วกันเนาะติดค่ะ
เรียกว่าไว้หน้านี่ก็ได้ ได้ปะ
เอาของพัดหรือลูกไก่วะเนี่ย
นี่ไว้นี้ก็ได้นะ
ลกไปแล้วเนี่ย
ลกเกินใช่
ลงนี่ได้ปะ
ลงได้พี่แต่ว่า เรียกว่าอยู่ด้วยกัน
ไม้ออก
ไปไหนเนี่ย ลูกจะเยอะไป
เออนี่นี่ไงนี่ไงนางวางกับพี่เขาเนี่ย
เอาข้างล่างก็ได้ แล้วก็เอาครีมใต้
เออน่ารักดี กันร่วง
วางไว้
รวมกัน
ก็เดี๋ยวให้ที่ถ่ายรูปไปทีนึง เอ๊ะ
เออได้แล้ว
เดี๋ยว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  เอาเอาเอารูปไม่มีเทียนก่อน
ไม่ต้องเยอะก็ได้
เออเอาแค่แบบพอมีเฉย เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าอายุเยอะ
โดนหาย
近くなる、だんだん近づいてくる、だんだん近くなる、だんだん大きくなる、だんだん近くなる、だんだん恥ずかしくなる、だんだん。
มีอะไรจะบอกไหมคะ
ไม่ไม่มีค่ะ บอกอยู่ทุกวันใช้คำนี้ดีกว่า
หวานสุด
ต้องหันหน้าไปทางนู้นใช่ไหมคะ
ไปเลยดีใจมาแล้วครบแล้ว
ไปเลยค่ะ
ประตู
มาแล้วครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday
Day to you.
อธิษฐานเลยค่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ ขอให้แสน sub เร็วๆล้าน sub เร็วๆยอดวิวดีๆนะคะ บอกบอกไปไม่ต้องเข้าหน้านะคะพอแล้ว
Day to you.
มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวยังไม่ดับอีกพี่
อีกอันหนึ่ง
จับยากด้วย
เสื้อเหมือนเลย ผมก็เหมือน
เย้
มากเลยอ่ะ เปิ้ลสั่งล่วงหน้าหลายวัน
โอ้ของพี่เปิ้ลเหรอ
ใช่ของพี่เปิ้ล
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ชอบเปล่าชอบเปล่า
ชอบมากเลย
ใช่
เดี๋ยวนะทำไมซันมีสามล่ะ
นับรังไง
เฮ้ย
ไม่สาม
มันสี่ตัวค่ะ
หนึ่ง
หลงอยู่ในกล่อง
มีสองตัว สัตว์มีแค่สองตัว มีหอยอ่องตัวหนึ่ง
ก็นี่ไงสองตัว
สามตัว
ตันสามตัว
ว้าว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 ชอบมากเลย ชอบทุกชิ้นเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนมากมากๆเลย น้ำตาไหล ไม่กล้ากินเค้กเลย
เค้ก
เฮ้ยไม่ได้
ต้องเปิดแอร์ตลอดเวลาแล้วมันจะเป็นครีมสดแต่ไม่เอามันเอาเป็นที่แบบอยู่ในร้าน
ปีนี้ happy มากมาก
แล้วตั้งสี่โมงเย็น
ๆน้องเลยจะเอาน้องไหนก่อนดีพี่ก็บอกว่าให้เอาน้อง
ตรงกลางก่อน
ฮะ
เอาคนตรงกลางก่อน
คนตรงกลางเอาเองอันนี้เอาเอง
นี้แล้วก็
ก็เอารูปที่นี่มาแล้วให้เขาปั้นใช่ไหมคะรูปที่เราถ่าย
ในเฟซนะคะ
ใช่
เฟซทูแหละ
เลย
รูปล่าสุด
มีเคสมาเจอต้าแล้วบอกว่าเหมือน
เหมือนไหมทุกคนว่าเหมือนไหมไม่กล้ากินเลยอ๋อใจเย็น
รายละเอียด
ขอรูปที่แบบว่า
คุณล้างมือแล้วนะคะ
ตอนคุณทูรับของเรา
อ๋อ
เด็กๆเด็กๆมาเติมที่หลัง
นี่ค่ะแบบอย่างนี้ก็คือแบบมีสีแบบใต้ปีกด้วย
ก็ไม่มีลายเส้นเหมือนกัน ที่มีลายใครบ้างที่มี
ไม่กล้ากินน้องคนไหนต่อแตะคนไหนอ่างเปาไหนมีหยกเนี่ยเหมือนมาก
แล้วพี่ก็คิดอยู่
แล้วก็มีโฟพัสโฟพัสโฟพัสทูมีเยอะกว่านี้นะจริงๆนะ
เอาแค่สี
อ๋อ
เดี๋ยวเต็มกล่อง
อ๋อเหรอ